ก้าวไกลก้าวหน้าจูบปากยอมจบยิ่งกว่าละครน้ำเน่า กลายเป็นประเด็นร้อนกันขึ้นมาอีกครั้งเลยนะคะกับพรรคก้าวไกลคือต้องบอกจริงๆนะคะว่าก่อนหน้านี้นายปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อและอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์เผยแพร่บทวิเคราะห์ในหลายเรื่องที่ดันไปกระทบกับพรรคก้าวไกลที่กำลังอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับหลายเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมาในตอนนี้ค่ะโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้มีการโพสต์ถึงนายปิยบุตรในเชิงที่วิจารณ์กันเองจนเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่าได้มีการพูดคุยกันหรือเปล่าทำไมถึงมีการโพสต์ Facebook ที่เหมือนจะเป็นการพาดพิงกันไปพาดพิงกันมาซึ่งนายพิธาก็ได้บอกว่าเสียดายที่ต้องมาสื่อสารกับคุณปิยบุตรทางนี้ก็ได้เกิดเป็นการระบายผ่าน Facebook มาเป็นระยะเวลากว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาของนายปิยบุตรค่ะจนเป็นประเด็นกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นโดยนายพิธายังบอกอีกว่าตนนั้นได้มีการทบทวนตัวเองทบทวนการทำงานของกองอำนวยการการเลือกตั้งซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นก็เลยอยากจะบอกว่า 1. นายปิยบุตรต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพทำตามที่นายธนาธรเคยขอไว้กลับมาช่วยกันเท่าที่กฎหมายอนุญาตทำให้คนที่เคยปรามาสอนาคตใหม่ก้าวไกลคิดผิดและอนุญาตให้ตนและอีกหลายร้อยชีวิตที่พรรคมีสมาธิในการทำงานโค้งสุดท้ายหน่อยทีนี้พอไปพาดพิงถึงคุณปิยบุตรว่าต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำคุณปิยบุตรได้ออกมาโพสต์ข้อความโต้กลับว่าจริงๆไม่ได้อยากจะให้มีการพูดถึงตัวบุคคลแต่คุณพิธานั้นเอารัดเอาเปรียบพวกตนทีมงานพนักงานทีมจังหวัดทั่วประเทศสสและผู้สมัครสส แล้วใครกันแน่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำใครกันแน่จับเสือมือเปล่าถึงขั้นบอกว่าน่ารังเกียจก็คือการเขียนขาวเป็นดำดำเป็นขาวจนทำให้พนักงานทีมงานทั่วประเทศอึ้งไปตามๆกันเลยค่ะและบอกอีกว่านับตั้งแต่วันนี้จะเขียนอธิบายยาวๆไปเรื่อยๆค่ะและพร้อมจะไปออกสื่ออธิบายทั้งหมดว่าคุณพิธาทำอะไรไว้บ้างได้มาเห็นพฤติกรรมของคุณพิธาแบบนี้คงจะปล่อยผ่านไปไม่ได้มิเช่นนั้นตนจะทำบาปต่อพรรคก้าวไกลและประเทศชาติถ้าคิดถึงความถูกต้องและการต่อสู้ยาวๆของพรรคก้าวไกลและเพื่อนพ้องพี่น้องที่ร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นวุ้นอยู่เลยถ้าให้ปล่อยคุณพิธาไปแบบนี้ตนคงทำไม่ได้ด้านนายคริสโปตนันอดีตสมาชิกพรรคก้าวไกลอดีตผู้สมัครสสกทมก็ได้ออกมาผสมโรงภายหลังนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าตอบโต้กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปว่าพรรคก้าวไกลยังดีกว่านี้ได้ต้องเลิกคิดว่าคนที่วิจารณ์ทั้งหมดนั้นเป็นศัตรูคุณมาทำการเมืองต้องน้อมรับคำวิจารณ์แก้ไขหรือไม่แก้ไขเป็นเรื่องของทีมบริหารส่วนทางด้านนายรังสิมันต์โรมโฆษกและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาสยบข่าวรอยร้าวปิยบุตรกับพิธาว่า ระหว่างนายปิยบุตรและนายพิธาถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือทุกฝ่ายอยากจะเห็นการกระทำของแต่ละฝ่ายที่ดีต่อกันเชื่อว่านายปิยบุตรอยากเห็นพรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งส่วนนายพิธาอาจจะคาดหวังให้นายปิยบุตรทำในส่วนอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนไหวในเรื่องประชาธิปไตยซึ่งอาจจะมีคำพูดที่รุนแรงกันบ้างซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าจะต้องปรับจูนกันใหม่ค่ะ
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันมันเป็นเรื่องทั่วไปนะครับคนในพรรคไม่ได้แตกออกเป็น 2-3 ขั้วเหมือนกับที่เรามักจะเห็น ในการเมือง ที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้มันก็อาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันนะครับและอาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกันไปบ้างนะครับซึ่งเราก็คงต้องใช้เวลานี้นะครับในการที่จะปรับความเข้าใจให้มันเคลียร์กันให้ชัดนะครับคงไม่ปฏิเสธว่าการใช้ถ้อยคำรุนแรงโอ้ไม่มีปัญหามันคงไม่เป็นแบบนั้น
ต่อมาทั้งนายปิยบุตรและนายพิธาก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์ใจถึงความบาดหมางที่เกิดขึ้นค่ะนายสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ร้องเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันร่วมกับนายปิยบุตรนายพิธาและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเสียน้ำตากันไปหลายหยดกอดคอร้องเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันยุติปัญหาดราม่าทั้งหมดค่ะนายสุรเชษฐ์ยังโพสต์คลิปช่วงหนึ่งที่ปิยบุตรพิธาพูดเคลียร์ใจกันโดยนายปิยบุตรพูดว่าได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วและปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีขอโทษพี่น้องสสผู้สมัครสสทีมงานสมาชิกพรรคและผู้สนับสนุนทั่วประเทศที่ต้องมาลำบากลุ้นระทึกกังวลใจกับการแสดงออกของนายพิธากับตนเราคุยปรับความเข้าใจเปิดอกทุกอย่างและคุยกันเต็มที่แล้วยืนยันชัดเจนว่าเรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหากันหมดเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้เกือบอีก3เดือนคือช่วงเวลาเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งสมาธิของทุกคนมุ่งไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอโทษ พี่น้องทุกคนนะครับทั้งสสผู้สมัครสสทีมงานของพรรคทั่วประเทศพนักงานพรรคนะครับผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคเราทั้งหมดที่ต้องมา ลำบากนะครับแล้วก็มาลุ้นระทึกมากังวลใจนะครับกับ การแสดงออกของพิธากับผมนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหากันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณ เกือบ3 เดือนก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับสมาธิทุกคนมุ่งไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับเพื่อ ผมเชื่อว่า3 เดือนนี้มันดูระยะเวลาเหมือนสั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเส้นทางระยะยาวของพวกเราตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่มาบังเอิญว่าเมื่อวานนี้ครบ3 ปียุบพรรคพอดีวันนี้ก็เหมือนเปิดพรรคใหม่ก็เหมือนกันว่า ต้องเคลียร์ปัญหา นะครับดังนั้นก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วก็ผมก็ปรับความเข้าใจทุกอย่างหมดละเคลียร์กันเปิดอกเต็มที่คุยกันทุกเรื่องเลยน้ำตาร่วงกันไปคนละหลายหยด นะแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ